เอามา
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ดีไอ้ เออสวยนั่นมันเดี๋ยวเราก็เกี่ยว พอเกี่ยวแล้ว
ใส่ประกับ
นี่ดู ล้างมือแล้ว
เปลี่ยนลูกปืน
มีดังตุ๊ตู่
ย่า
โอ้
มันแตกก็
รอเด้อคือตู่
<laughs>
ก็คือพัดลม
สวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับ12ล้อเจ้าก้านกล้วยมื้อนี้เด้อหัวใหม่โอ้ยงามคักงามแน่เด้อ อันนี้ใส่ขาเกียร์แล้วค่ะ
เรียนบอก จาน
พร้อมจวด
จานใหญ่
แม่นบ่ปูคันเมียเขาบ่งามนี่เฮาบ่เห็นแล้วปานนี้แม่นบ่ ฮะสร้างเฮาแหม เฮ็ดให้ย้อนว่าเมียเขางามไว้เนาะ
เกี่ยวยังกัน
เอาธรรมดาเขาเล็งให้เนาะให้เขามาหาเฮาอีกเนาะ
โอ้
สาวงามเนาะ
เขาเลี้ยงเราดี
เขาเลี้ยงเราดี
เออ
งานเลยเดินแม่นบ่
เออ
เป็กแล้วเนาะ
เด็กละร้อยเนาะ
บักเตยนี่มันเลี้ยงบ่ดีเนาะเขาเลยแบบดองงาน
โอ้ยไก่ว่าตายแล้วปิดตัวเอาขึ้นเนี่ยเป๊กละร้อยไป
เป็กละร้อยแล้ววัง
เออ
ผู้ใดให้
เจ้าของรถเด้อ
โอ้เสียท็อปนะเป๊กละร้อยวะนะ
ว่า ง่อย
ห่วยธรรมดาตัวนี้เนาะ
เป๋ไปคิดน้อยกับเป๋ไปเฮียน
กูได้ลูกบอก12นะ ฮะ เละเละ
เป๊กละร้อยโอ้ คือ เพิ่นว่าอันงานเดินย้อนว่าเจ้าของรถเลี้ยงดีพี่น้อง
ทำไม
เขาย้อนบักเตยมันบ่ได้เลี้ยงเนาะมันมา3เที่ยเนาะ
เต้ยสามลูกเนาะ
สองเลยไปวะ วาง สองครึ่ง
เดี๋ยว
อัปเดตพี่น้องโอ้ย
กูเดี๋ยวสร้างคนเลย
เขาให้ติดแอร์ให้เขานำบ่
ฝากติดตามช่องเสี่ยเบียร์ดั้มซิ่งด้วยนะพี่น้องนะ
ไอ้ต้นบ่ แต่ว่าไอ้ต้นมาเฮ็ดไฟบ่
เดี๋ยวนะ
ผู้จะใส่อีหยัง
เอาไป กูนัก
เออ
เดี๋ยวนะ
เอาเลย ทางไม้สาย
บ่ใส่
ทางเข้าทาง โอ้ยส่งผมมึงเถียงมึงอย่าไปยืดตัวเลย เท่เลย ไว้ยาวจังหน่อยก็มันเสียโลโซ่เลยนะ
ช่าง ช่างใหญ่
เอาไกลมาเลย เอาไอ้คีบตัดหลวดก็ได้
โอ้ บ่ใหญ่ดอกค่ะ แต่เฮ็ดงานเร็วพี่น้อง ต้องอวยเขาเด้ เว้าบ่อวยนี่ เดี๋ยวเขาไว้มาถ่าย
รับแต่ละขั้นเด้
<laughs> แล้วแต่ละขั้น แม่นอยู่
เดี๋ยวจังเอามา
ซอยกันหยุมข้าวเดียว
แต่ละทีขั้นเนาะ
ใส่ลง
เฮ็ดทีละขั้นแล้วมันหูแพ้ เทิงก็ใส่อัน ใส่สายเกียร์ค่ะ ใส่เซฟ ไล่สายอยู่ สายเกียร์ สายหยัง ข้างล่างก็ใส่ขา มื้ออื่นนี่ได้แล่นแน่นอนพี่น้อง จักสิแล่นไปไสเด้อบ่ฮู้อันนี้ แต่ได้แล่นแน่นอนรับประกัน
เอาไปใส่บ่ปู
เขาเลื่อนบ่ คือมื้ออื่น ปกติเขาว่าพรุ่งนี้นะ งานกฐินน่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเลื่อนหรือเปล่า เพราะว่าสนามมันแฉะนะ
ตีไว้เด้อ
แขนหักเนาะ มื่น
มาพิจิตมาไกลสิ
หัวเกียร์เท่เนาะ ไอ้หยังวะ
สนใจดำเกียร์ป่ะ
ยิ่ง
ออโต้ ออโต้ ออโต้กับสปริง
ถ้าเป็นฟอร์ด ฟอร์ดมันจะอยู่ตรงนี้พี่น้อง นี่ ถ้ากดปุ่มตรงนี้ มันจะมีปุ่มกลับบ้านนะ
มันเสียบ่ได้จ้า
ว่ามันสั่นบ่วะ เดี๋ยวมาเบิ่ง
อันนี้เตรียมพร้อมกับการทำงานเด้อค่ะ เพราะว่าสถานที่เฮาจื้นแฉะจักหน่อยเนาะ มื้อนี้ปู่เอกบ่ใส่เกิบบูทเว้ย นายช่างใหญ่
ขนาดเลย ฝนก็ตกดีโพด
ลมมันละเขา
ของงามดี
ก็ปีนี้นี่
จับกินเลยบ่ เขาอยู่ เขาล่มเลย
บ่ได้เฮ็ดตู้ บ่ได้เฮ็ดช่วงล่างดอกปีนี้ สิเฮ็ดตู้ เพราะว่าเขาล่มหลาย
ล่มให้เบิด จะได้เกี่ยวซ้ำกัน ผู้ใดมีเขายืนเกี่ยวให้มันล่มให้เบิดเฮ้ย เสมอกันเนาะปูมันจังบ่เอาเปรียบ
มีแววหรอบ่ไปลงก่อนหมู่กิน
โอ้ย
ก็ขอก็ขอ
ก็ขอ 40 ไร่
อยู่ในต่อ
ของพี่น้องเนาะ ของผีเนาะ
ยี่ว่าสุกแล้วนะ
เออ ก็ลักก็ขออันจักไร่ 5-6 ไร่ ถอดเอาเสียบมันนะ สายนะ
เอาสายเกียร์
โอ้ เสี่ยท็อปเจ้าก็บ่ซื้อสายใหม่แล้วเนาะ <laughs> ยังไม่มาถอดเอาของเก่าอยู่ โอ้ย
ราคามันได้กี่ทีเด้
เนาะ
เอาเอาตัวแยก
บ่เล่นสายใหม่เลยเว้ย โอ้
แล้วว่าให้สร้างมาแก้วอะเก่ามัน
บ่ผ่านเลย
นี่ถอดก่อน เอ้า ตัวนี้มันเป็นน็อตเลย
เออ เดี๋ยว
นี่เจ้า
เจ้า
เลยโยมแม่งมันจะลง
เอา มันโยมไปไหนยังบอกอะ
ลมมาสิบ่ไปว่าจานเฮา
อ๋อ หมุนตามตัวนี้ เห็นเนาะ เนี่ย มึงจับบ่เนี่ย
ถอดสายเกียร์
เฮ้ย มันตัวนี้
ถอดเอานวมวะเฮา นวมของเขาของแท้เด้นี่ ขายเสียงกงเลยอะ
ลากทั้งลงมาไป ลองตัดมันเป็นน็อตสาย เอาน็อตตัวนี้
เสี่ยใหญ่เฮาบ่ลงทุนเลย บ่ใส่ของใหม่เลยเนาะ นิ่ม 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 เอามาอัปเดตค่ะพี่น้อง ใส่สายเกียร์แล้วมื้ออื่นได้จวดแน่นอนเลย เพราะว่ามื้ออื่นช่วงเช้าช่างไฟสิมาไล่สายไฟค่ะ พร้อมติดเครื่องมื้ออื่น จวดพี่น้อง จวด จวดอย่างเดียว